ไปดูแลมาก
ครับ เนี่ยตอนนี้ เศรษฐีทวายเนี่ยมันออกลูกทั้งปีดกมากๆขายเป็นพวงนะครับเนี่ย พวงหนึ่งโอ้โหเนี่ยพวงเยอะมากบางทีถึง30ลูก เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ย นะ ตอนนี้มันจะเริ่มหมดลูกไปแล้วล่ะ
เนี่ยบอกเนี่ยดูที่มันเอาทั้งปีมีรุ่นแรกมันจะเป็นเนี่ยดูที่ใส่ตะกร้อไม่ได้ครับเนี่ยดูที่ใส่ตะกร้อไม่ได้พวงนี้ใส่ตะกร้อไม่ได้เลยครับ
นะ นะใส่ตะกร้อไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวดูที่รอยใส่ตะกร้อไม่ได้ดูที่ลูกครับลูกหนึ่งนี่ไปนี่ก็พวกนี้เราก็ขายได้แล้วครับเราขายเป็นพวง ใส่ตะกร้าเข้าไปแล้วเขาจะเห็นว่าความสวยงามดูที่ธรรมชาติเราเด็ดใบไปด้วยนะเด็ดอย่างนี้ไป
ไม่
เนี่ยดูสิครับ
ไม่ใช่ไอ้
เนี่ยนี่
ม่วงเบาใต้นะเนี่ยอันนี้ม่วง
ไม่
อยู่ที่ลาดหลุมแก้วครับไม้ต้นกำเนิด อยู่เนี่ย
ที่ปทุมอย่างเดียวที่อื่นไม่มีขายครับ
อยู่ปทุมอย่างที่อื่นไม่มีพันธุ์นี้อร่อยมาก เนื้อแน่น
นั่น
หวานกรอบ ไม่โลเละ
เนี่ยดูที่เนี่ยดูที่อย่างพวกเนี้ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ย ดูนี่ก็จะออเดอร์เขาจะส่งแล้วเนี่ยดูที่นี่ก็ใส่ไม่ได้ด้วยเนี่ยพวง
ออเดอร์เป็นลูกนะครับ
เนี่ย เนี่
ทั้งลูกทั้งกิ่งเนี่ย
ยดูที่ เนี่ยดูที่
เป็นพันธุ์
เนี่ยดูที่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อันนี้ครับ
ไม้ที่ ขายดีมากๆพันธุ์นี้
เนี่ยดูที่เนี่ยมันเป็นพวงอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปใส่ใจเนี่ยดูที่กิ่งผมก็ทำอย่างเงี้ยครับดูที่กิ่งมันเนี่ยผมทำไว้หมดแล้วเนี่ยอีก 15 วันก็ตัดได้เนี่ยครับนี่กิ่ง
จริงๆเขาทำจริงแล้วก็
นี่ครับต่อเนี่ยเดี๋ยว ทาบไว้หมดแล้วครับนี่ออเดอร์เขาเอาจะเอาสงกรานต์เนี่ยครับเขาจะกลับบ้านอุบล เนี่ย
อร่อยมากตอนนี้ถ้าแต่ในท้องตลาดแต่แท้ยังไม่ออกจำหน่ายทั่วไป
แล้วก็จะไปใต้อีก
พันธุ์นี้
แล้ว แต่ตอนนี้เขาออเดอร์ไปที่อุบลกับไปใต้สุราษฎร์เขาบอกว่าเพื่อนเขาอยู่ที่ใต้เขาอยากได้พันธุ์นี้ไปลง
เสร็จ นี่ก็ทำจริงไหมครับเนี่ยทำจริง
ทำจริงครับผมขายจริงขาย
ขายจริง
จะขายจริงมากกว่าดูเพราะว่ามันไม่งานไม่เหนื่อย ทำมันคืออย่างเนี้ยกิ่งละร้อยละร้อยสบาย เนี่ยไม่โตเราทำไม่เสร็จเลย
จริงละร้อยไม่แพง
ครับ ไม่แพงครับแต่ไปลงไม่ต้องไปลงมากต้นเดียวนี่ก็กินทั้งปีนี่คุ้มเลยครับ
ต้นเดียวใช่ มันออกลูกทั้งปีแล้วก็หวานครับ
โดย
อันนี้เศรษฐีทวายนะครับ
อย่าดูที่ผมอย่าดูที่รอยผมทำทั้งนั้นนะครับไม่ผมจึงไม่มีกิ่งที่จะทำอ่ะ
ต้นนี้เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้ว
เนี่ยก็5 ปี
5 ปีนะครับได้
ผมทำกิ่งเกือบหมดละ
ออกลูกตั้งแต่ปีแรกครับ
ออกแล้วครับพอลงไปครับพอไปลงปั๊บมันก็ออกดอกเลยครับ
ครับพันธุ์นี้มันเหมือนกับ ลงปุ๊บออกดอกเลย
มันออกดอกตั้งแต่ตอนที่เราชำละ
ปลูกในดินในกระถางเนี่ยออกลูกในนั้นเลยพันธุ์นี้นะครับ เป็นไม้มะม่วงที่น่าสนใจมากตัวนี้ ที่ใคร
คือไม่ต้องดูแลคือไม่ต้องไปดีมาดูแลต้นทุนไม่ต้อง
ไม่ต้องดูแลอะไรมาก เนี่ยพันธุ์นี้ ลูกก็ดกกินสุกก็ได้ดิบก็ได้ อันนี้กรอบอร่อยเนื้อแน่น เดี๋ยวต้อง มาขอชิมกับ จ่าแกนะครับ จ่าแก เบอร์อะไรครับ
0802577824
นี่ครับหน้าตาหล่อๆเหมือนผมเลยเนี่ย เบอร์นี้นะครับโทรมาต้องขยันโทรหน่อยนะครับ
แต่แก่กว่าผมหน่อย <laughs>
เราต้องโทรเพราะว่าแกจะ
นี่ดูที่
โทรศัพท์จะอยู่อีกที่นึงแล้วก็แกจะชอบทำจะชอบไอ้
นี่ดูที่นี่อันนี้ก็ทำไว้ละมุดนี่ไงละมุดเนี่ย นี่ละมุดก็มี
คุยกับต้นไม้คนเดียว
เนี่ยละมุดก็มีครับเนี่ยดูที่ทำละมุดเนี่ยคือทำจริงอะดู
อยู่ได้ทั้งปี ตั้งแต่เกษียณออกมาเนี่ย เนี่ย
ที่ต้นไม่ต้องโตเราทำจริงได้หมดเราขายจริง เพราะนี่ก็ออกลูกครับ
อันนั้น ก็เศรษฐีทวายนะครับนี่ต้นนี้ก็ใช่ ต้นนี้ก็ใช่เศรษฐีทวาย น่าสนใจเพราะว่ามัน
นี่แขกไอ้นี่แขกดำดำเนิน
อ๋ออันนี้แขกดำ
นี่ แขกดำดำเนิน
เนี่ยตอ
ตอนมะกอไว้เนี่ย
น มะละกอเนี่ยแล้วก็ขาเนี่ยตอน
ตอนไว้เนี่ยกินแค่นี้ครับ
พอปลูกมันจะได้
ออกเลยครับนี่อย่างนี้ไปอย่างนี้ก็พอเราตัดไปชำก็ออกลูกเลยครับอันนี้
ออก ลูกเลย
ลูกยาวครับ
เพราะว่าแนะนำพันไม้ใครที่สนใจที่ปลูก ต้นไม้เอาคุณภาพนะครับไม่เอาปริมาณนะจะเป็นไม้
เอาที่น้อยเนี่ยที่ผมแค่ไร่เดียวครับดู
เนี่ยพวกบอกว่าที่น้อยทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ยนี่มาดู
แล้วมันมี มาดูครับ
มาชมได้นะครับ
มาดูที่อันนี้ก็ออเดอร์มีหมดนะเนี่ยแตงร้านแตงกวาพอไว้หมดเนี่ยดูที่แตงร้านแตงกวาเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงหมด ลงเนี่ยดูที่เราไม่ต้องอะไรใช้ที่มากเลยครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจอะไรนะครับบอกว่า1 ไร่ 1 ล้านไม่เกี่ยวอันนี้มันเยอะกว่านั้น
ไม่เกี่ยวครับ คือเราทำได้ความสุขของเรามากกว่าเวลาเราไม่ต้องกลัวหลังกลัวเกษียณนั้นออกร่องครับแต่มันเต็มเลยนะ
ความสุขนู้นมะม่วงเห็นไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะ มะม่วงไอ้ออกร่องดำเนินเห็นไหม อันนี้
ข้างในครับเต็มเลย
ผลผลิตไม่เท่าไหร่นะทำจริงเนี่ยโอ้โหจองไม่ จองมากเลยทำมือหยิบ
คนเดียวบอกไม่ต้องจ้างใครไม่เคยจ้างใครไม่เคยทำ
คนเดียว ไม่ต้อง คือทำคนเดียวตาม ออเดอร์นี่ไม่รับเยอะเอา
โอเค
แค่มีแค่ไหว นะครับ เนี่ยนะ
ไปดูหน้าบ้านบอกหน้าบ้าน
เนี่ย นะครับ